คลิปนี้นะคะจะพามาดูค่ะ ห้า คู่ไอดอลนะคะที่ชาวเกาหลีค่ะอยากจะให้เล่นเป็นพี่น้องกันนะคะ เอ๊ะ มีใครกันบ้างนะ แล้วก็จะมีความคล้ายคลึงกันขนาดไหนนะคะ คุณลองพิจารณาดูเอาเองเลยแล้วกันค่ะ เริ่มกันที่นะคะ คู่แรกเลยค่ะ ก็คือจีซูblackpink นะคะ กับซอนเยจินนั่นเองค่ะ โอ้โห ดูแค่รอยยิ้มนะ ก็เหมือนกับเป็นพี่น้องกันจริงๆเลยนะเนี่ย ก็นะคะจีซูน่าจะได้เล่นเป็นน้องสาวคนเล็กที่สมบูรณ์แบบนะคะ ของซอนเยจินได้สบายๆเลยนะคะ แถมทั้งคู่ค่ะก็แน่นอนค่ะเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักในแบบของออร่าที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ สง่างามรวมถึงมีรอยยิ้มค่ะ ที่ดวงตาที่ดูแล้วใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะจีซูblackpink ค่ะยังเคยเปิดเผยด้วยนะคะว่าซนเยจินค่ะเป็นนักแสดงหญิงนะคะ ที่เธอชื่นชอบอีกด้วยค่ะ แล้วก็มีการบอกกับแฟนๆนะคะ ตอนที่ให้สัมภาษณ์นะคะว่าเคยดูนะคะ เอ่อ ซีรีส์เรื่อง The Classic ค่ะ กับคุณพ่อตอนเด็กๆด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าเป็น role model นะ เป็นต้นแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงค่ะ คู่ที่สองนะคะ มาดูกันค่ะ ก็เป็นคู่ของ โทคยองซู เอ็กโซ นะคะ กับคิมแทริมค่ะ แหม คู่นี้เนี่ยเหมือนกันนะคะ ที่ริมฝีปากค่ะ ดูได้จากนะคะ ปากเป็นกระจับเลยนะคะ แล้วก็เวลายิ้มค่ะ ก็จะเป็นรูปหัวใจที่คล้ายกันนะ เขาว่าแบบนี้นะคะ คุณคิดเห็นยังไงนะคะ ส่วนคู่ที่สามค่ะ เป็นของไอรีน redvelvet กับซงเฮเคียวนะคะ คู่นี้ค่ะ ต้องบอกว่าสวยกินกันไม่ลงจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ดูใบหน้ามุมนี้เนี่ยต้องบอกว่าคล้ายกันมากๆค่ะ แล้วก็หลายคนที่ไปทำศัลยกรรมนะ ชาวเกาหลีไปทำศัลยกรรมค่ะ ก็จะมักจะใช้รูปภาพนะคะของพวกเธอค่ะ ในการขอให้แบบว่าจะมีเปลือกตาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูแล้วก็คล้ายคลึงกันจริงๆนะเนี่ย แล้วคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะคะ ส่วนคู่ที่สี่ค่ะเป็นของชาอึนอูเอสโทรนะคะ แล้วก็ซอฮยอนค่ะ Girl Generation นะคะ อ่ะ เขาบอกว่ามุมนี้คล้ายกันมากๆค่ะ ส่วนคู่ที่ห้านะคะเป็นของเอ่อวินวินนะคะกับ I am Siwon นะคะ อันนี้ค่ะเขาบอกว่าดูแล้วนะคะเหมือนกับเคาะบล็อกนะคะ คลานตามกันมาเลยทีเดียวค่ะ อ่ะ ก็เอามาให้ดูค่ะเป็น ห้า คู่นะคะ ที่ชาวเกาหลีค่ะเขาบอกว่าแม่อยากจะให้เล่นนะคะ ซีรีส์เกาหลีด้วยกันจริงๆค่ะ เล่นเป็นพี่น้องกันได้แบบสบายๆเลยนะ อ่ะ คุณคิดเห็นยังไงนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ เป็นอัปเดตนะคะ ข่าวจากทางโคเรียนโบนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า